สวัสดีค่ะ พบกับ Mali love tarot Channel นะคะ วันนี้มารีนะคะมีคลิปน่ารักน่ารักนะคะ มาลองให้เราได้ลองเสี่ยงทายกันนะคะ คลิปที่มีชื่อว่า คุณจะมีโชคลาภลอยไหมในช่วงนี้นะคะนะก็ใกล้จะถึงสิ้นเดือนแล้วนะคะ เรามีลาภลอยอะไรบ้างไหมนะคะ เดี๋ยวเราลองมาเช็คกันนะอ่ามารีก็จะมี ห้า กองให้เลือกเนาะจะทำเป็น ห้า เด็กด้วยกันนะคะ โดยมีสัญลักษณ์นะคะ นั่นก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เป็นกำไลหินนะคะ ก็เดี๋ยวลองมาทำนายกันดูเนาะว่า คุณจะมีโชคลาภลอย หรือว่าลาภจากอะไรบ้างไหมนะคะ เราลองมาเช็คกันนะคะ ในระหว่างที่มารีกำลังเลือกไพ่ให้คุณอยู่นี้นะคะ คุณก็เลือกดูเลยนะคะว่าคุณชอบกำไลหินชุดไหนนะคะ แล้วก็ตั้งคำถามดูนะคะว่าโชคลาภของคุณจะมาจากทางไหนไหม จะมีไหมคะช่วงนี้นะคะนะอืมโอเค ถ้าเลือกได้แล้วนะคะมารีก็จะไปเปิดกองที่หนึ่งนะคะ ก็คือกองนี้นะคะ โชคลาภของคุณนะคะ มาจากทางไหน ดูเหมือนว่าจะกุ้มใจมากเหลือเกินนะคะ โชคลาภ โชคลาภก็ยังเหมือนว่าจะค่อนข้างที่จะลำบากที่จะมาเหมือนมันนิ่งๆนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ คุณทำทำอะไรให้มันดูมีมีโชคลาภหรือเปล่านะคะ ถ้าสมมติว่าคุณอยากจะได้โชคลาภแบบว่าอย่างอยากได้มีคนแบบมาเลี้ยงข้าวเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ย คือแบบว่าคุณเคยเลี้ยงอาหารคนอื่นบ้างไหมอะไรอย่างงี้นะคะ เพราะนี่เหมือนว่าคุณจะนิ่งมากเลย คุณอยากที่จะแบบว่าเออถูกรางวัลอะไรสักอย่างนะคะ แล้วคุณแบบได้ซื้อไหมนะคะ นะ ดูเหมือนว่าคุณไม่ทำอะไรเลย แต่คุณแบบเออก็อยากได้นะ หรือแบบเออก็ลองเข้ามาทายเล่นๆดูอะไรอย่างนี้นะคะ โชคลาภมันก็เลยแบบว่า คุณเป็นคนนิ่งๆ โชคลาภก็จะแบบนิ่งๆเหมือนกันนะคะ นะ โชคลาภก็ยังไม่มานะคะ อ่ะ ไปต่อสำหรับคนกองที่สองนะคะ โชคลาภของคุณนะคะ มาจากแดนไกลนะคะ มาแบบว่ามันเป็นเหมือนกับว่า อันดับหนึ่งเลยนะคะเนี่ยถ้าสมมติว่าถ้าสมมติว่าเหมือนคุณแบบเสี่ยงโชคเสี่ยงอะไรอ่ะคุณก็จะได้ค่อนข้างที่จะได้แบบเหมือนถ้าคุณไปแข่งอ่ะมันจะเป็นลักษณะว่า คุณกำลังลงแข่งขันอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือคุณจะได้แบบ ได้ชัยชนะในสิ่งนั้นนะคะ เหมือนคุณคิดว่า เออสิ่งนี้ใช่ไหมที่ฉันคิดอยู่น่ะสิ่งนี้ฉันจะได้ไหมนะคะ ฉันจะได้โชคลาภอะสิ่งนี้ไหมอะไรก็ช่างที่คุณคิดอยู่นะคะคือมันจะได้อะค่ะมันจะได้แบบได้มานะคะคุณไม่ต้องกังวลเลยว่าคุณจะได้นะคะ แล้วอีกนานไหมที่คุณจะได้นะกำลังจะเข้ามารู้สึกว่ามันเร็วนะคะ อืม เห็นไหมคะเนี่ยไม่นานนะคะ in the near future ขึ้นนะคะก็คือไม่นานนะคะคุณก็จะสำเร็จแล้วโชคลาภที่คุณกำลังคิดอยู่หรือว่าลาภลอยอะไรที่คุณต้องการอยู่นี้นะคะมันก็จะลอยมาจริงๆนะคะนะ ยินดีด้วยนะคะไปต่อกันกองที่สามนะคะคุณมีโชคลาภอันไหนไหมนะคะ ว้าวเหมือนคุณจะมีโชคลาภนะคะ โชคลาภอันเนี้ยจะเป็นโชคลาภแบบ เหมือนคุณจะเสียก่อนแล้วคุณค่อยได้หรือว่าคุณอาจจะได้ก่อนแล้วคุณค่อยเสียก็ได้นะคะมันจะมีทั้งแบบทั้งได้ทั้งเสียอะไรแบบนี้นะคะก็คือแบบว่าเออสมมติว่าคุณแบบอาจจะได้เงินมาสักก้อนนึงนะคะแต่คุณก็ต้อง อ่าเอาเงินให้ลูกหรือว่าเอาเงินให้ใครไปอะไรอย่างนี้นะคะก็จะมีแบบมีคนที่มาขอส่วนที่คุณได้ด้วยนะคะเหมือนคุณก็ได้โชคลาภมาคุณก็เอาแบ่งไปทำบุญอะไรอย่างนี้ก็ได้เช่นกันนะคะนะก็ยังดีกว่าไม่ได้อะไรเนาะเนาะโอเค เดี๋ยวเราไปดูซิว่าอีกนานไหมนะคะ ยังไงก็ได้นะนะ ภายในปีนี้แหละโชคลาภที่คุณกำลังรอคอยลาภลอยแบบนี้นะคะโอเคไปต่อกันสำหรับคุณกองที่ เอ่ออะไรอะกองที่สี่นะคะคนที่เลือกกำไลหิน ชิ้นนี้นะ คุณกำลังมีโชคลาภอะไรไหมนะคะ ว้าวดูเหมือนคุณกำลังมีโชคลาภ เหมือนแบบ มีจะมีการสังสรรค์อะไรนะสักอย่างมีคนแบบชวนไปเลี้ยง เลี้ยงเครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ยแบบอะไรที่คุณชอบอ่ะเออไปดื่มไวน์อะไรอย่างงี้นะคะนะดื่มเบียร์ก็ได้นะคะสีแบบโทนสีนี่เชียวก็คือแบบเหมือนคนจะมีคนมาชวนคุณไปไปเลี้ยงอาหารนะคะเลี้ยงเครื่องดื่มอะไรอย่างนี้นะเผลอๆจะเป็นคนรักของคุณด้วยนะคะดูสิคะดูหันหน้าเข้าหากันเชียว เผลอๆอาจจะเป็นจะเป็นแฟนคุณก็ได้นะคะที่แบบว่าเดี๋ยวเขาจะไป เลี้ยงตัวเองเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวจะแบบอืมชวนไป ดื่มอะไรอย่างเงี้ยชวนไปกินอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะ จะเป็นเหมือนลาภปากอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นคนรักอ่ะไม่แน่นะอาจจะได้ของฝากด้วย มันจะมีเหมือนเป็นกำลงกำไลอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยรูปสัญลักษณ์อย่างเงี้ยนะคะ เหมือนเขาจะมีของขวัญของฝากมาให้ด้วยนะคะนะเนี่ย อืม ก็ถือว่าเลิศค่ะเลิศอ่ะ อีกนานไหม ที่เราจะได้ลาภปากลาภนี้ <laughs> ลาภปากลาภนี้ เดี๋ยวสิ เอาดีๆ In the near future ค่ะ ไม่นานไม่นาน อึกใจเดียว อึกใจเดียว รอหน่อย รอหน่อย เดี๋ยวก็มาแล้วนะคะ อ่ะ ต่อไปคนกองสุดท้ายแล้วนะคะ คนกองที่ห้า ลาภ เอ่อ คุณจะมีลาภลอยไหมนะคะ ดูเหมือนว่าคุณจะได้ลาภจากผู้หญิงนะคะ ผู้หญิงคนนี้นะคะ จะเอาลาภมาให้คุณนะ เนี่ย จะถือดอกไม้ เห็นไหมเขาถือมา แล้วก็แบบว่า เขามี เขามีมาให้คุณ ว่าแต่คุณน่ะ จะเอา จะเอาไหมเนี่ย เขาถือมาให้แล้วนะคะ แล้วเหมือนกับว่า อืม อีกอย่างนะคะ เหมือนกับว่ามันจะเป็น มันจะเป็นแบบว่าเขาอาจจะเอางานมาให้คุณนะคะ แล้วก็ เอาเงินมาให้คุณด้วยนะคะ คนคนเนี้ย คือมันเป็นลาภลอยแบบยังไงล่ะ เหมือน เหมือน เหมือนกับว่าลาภลอยที่มันมากับงานนะคะ คืออาจจะมีงานชิ้นนี้มาให้เราทำนะ แล้วก็ อ่ะ คุณก็ได้ส่วนแบ่ง ไป คุณก็จะได้ค่าจ้างหรือว่าเงินหรือว่าค่าตอบแทนในส่วนนี้ไปอะไรอย่างนี้นะคะ นะ จะเป็นลักษณะนั้นทีเดียว ส่วนคนที่จะเอามาให้เนี่ยก็จะเป็นผู้หญิง อาจจะเป็นหัวหน้างานก็ได้เหมือนกันนะคะ อืม หัวหน้างาน หัวหน้าทีม อะไรอย่างเงี้ยนะคะนะ เป็นผู้หญิงที่ เอ่อ เก่งนะคะ คุณหมออะไรอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะคะ อืม แล้วอีกนานไหม อีกนานไหม เนี่ย in the near future ขึ้นอีกแล้ว ไม่นานค่ะ รู้สึกว่าทุกกองเลยก็คือ ค่อนข้างที่จะดีนะคะ เหลือแต่มีแค่กองแรกเท่านั้นนะคะ ที่คุณจะต้องแบบว่า อยากได้โชคด้านไหนคุณก็ลองขยับตัวสักหน่อยนะคะนะ ก็จะอาจจะได้ก็ได้นะคะนะ โอเค ขอบคุณสำหรับการกดติดตามนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ คลิปนี้บ๊ายบายค่ะ